ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะหลังจากที่ได้ลองขับไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่าของแต่งของเจ้า Ninja สามร้อยเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ โอเค เดี๋ยวดูรอบๆก่อน โอเคนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากชิลเลยฮะอันนี้เป็นของ โมโตซ่านะฮะ เป็นชิว ผมว่าน่าจะเป็นฟิล์มนะกับเป็นสโมกนะฮะ สีดำ แล้วก็มีกระจก แล้วก็ มีแฮนด์นะฮะ ของอะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกนะฮะ จะเป็นหมอบลง ดู ของเดิมจะประมาณแบบมันจะยกขึ้นมานะฮะยกขึ้นมา แล้วก็ก้มลงอย่างนี้ฮะ แล้วก็ ไล่น็อตทองนะครับผม มีตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็เครื่องนะฮะ ตัวแข้งเครื่องนะครับผมแล้วก็มีบังโซ่ แล้วก็เกียร์โยงนะฮะ เกียร์โยงกับบังโซ่นี่เดียวกันนะครับผม กับพักเท้าหลังนะฮะ ของยี่ห้ออะไร โอเคนะครับผมแล้วก็มาเป็น ท่อนะฮะ เอส ซี Project นะครับผม เห็นหรือเปล่า นี่เป็นไวไปมั้งเฮ้ยไม่ใช่ เป็นอะไรนะสลิปออนเออ ใช่ สลิปออนแล้วก็มี กันดีดนะครับผม แต่ก็ดีดเหมือนเดิมนะครับผมนะ <laughs> แล้วก็มีปลอกแฮนด์นะครับ แล้วก็ กันเบรก นะครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมนะ พี่เขาก็แต่งแบบ ธรรมดาธรรมดานะ ก็สวยนะครับ นินจาสามร้อย ใหญ่มาก โอเคครับผม เดี๋ยวมาลองฟังเสียงท่อกันบ้างนะครับผมนะ ว่าจะลั่นสักแค่ไหนนะผม มาปัด นะครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงดู โห เสียงแสบดากมากเลยครับ ลองใส่หูฟังฟังดูนะครับผมนะ เดี๋ยวมาลองเบิ้ลดู ผมรอบตัดให้ได้ไม่ได้นะผมนะ <laughs> ผมว่าโดนด่าแน่ สตาร์ทเฉยๆนี่ก็ได้ยินทั้งบ้านนะครับผม เดี๋ยวรอ เดี๋ยว เดี๋ยวดู รอบนะครับผม อืม อันนี้เป็นตัว เอ บี เอส นะครับผม โอเค พอ เดี๋ยวโดนด่านะฮะ อ่า ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมนะ ที่ดูจนจบนะฮะ เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ โอเค บ๊ายบายครับผม